Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2019 นะครับ เป็นรถหน่วยงานครบสัญญาเช่านะครับ คันนี้มือเดียวเขาเช็คระยะ service ศูนย์ตลอดนะฮะ เลขไมล์100,000 โลพอดีนะฮะสนนราคา 559,000 บาทนะครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,500 บาทพี่นะฮะ ได้รถโครงสร้างเดิม body เดิมเลยนะฮะ รถเข้าใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆนะฮะ ไม่ได้สปาทำความสะอาดนะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะนะ สวยบางเดิมเลยพี่คันนี้นะครับ ใครสนใจนะด่วนเลยนะฮะ สภาพสวยๆ แบบนี้หายากมากนะฮะ ภายในสะอาดสะอ้านนะพี่นะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวมาดูรถกันนะครับ ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังคุมโทนสีดำมาให้นะฮะเบาะหนังคุมโทนดำมาให้นะฮะเบาะฟูๆตึงๆ ทุกที่นั่งนะฮะ พวงมาลัย multifunction นะฮะจอ touch screen กล้องถอยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ eco mode นะฮะเบรกมือเบรกโฮโอ้โหหาให้ครบเสร็จสรรพแล้วนะฮะทั้งร้านมีสีบรอนซ์เงินคันเดียวนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมานะครับ คันนี้ปี 2019 ผ่อนอยู่ 9,500 ครับผม